สวัสดีครับ วันนี้ผมตื่นตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตั้งใจจะไปชมวิถีชีวิตของชาวไทยมอญกะเหรี่ยง ที่สะพานมอญในตอนเช้านะครับ ที่มีคนกล่าวว่านอกจากจะเป็นจุดที่ได้เห็นวิถีชีวิตอันหลากหลายของชาวสังขละบุรีแล้ว ที่นี่ยังเป็นจุดชมวิวที่งดงามยามเช้า ที่สายหมอกลอยอ้อยอิงอิงแอบกับ
เมืองกาน่า
สะพาน
รักจริงนะ
และสองฝั่งของแม่น้ำซองกาเรีย
ท่าม่วงและท่ามะกา ท่าเรือในตาแสนคม
แต่วันนี้ ก็ค่อนข้างผิดหวังนะครับ ไม่มีหมอกเหมือนที่คิด
พระแท่นยิ้มหวานน้องลานหน้าด่านงามสม
แต่สิ่งที่ได้เห็นก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ
รางวัดไซโยกนา
สะพานมอญหรือสะพานอุตมานุสรณ์
ชม พนมทวนมองแล้วบาดใจ
ก็กล่าวได้ว่าเป็นสะพานไม้
ได้เห็น
ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
ครั้งเดียวฝันถึงคนดี
ยาวถึงแปดร้อยห้าสิบเมตรนะครับ
เล่าขวัญสังขละบุรี
ก็ถือว่าเป็นอันดับสองของโลกนะครับ
ขอฝากใจนี้ได้
รองจากสะพานไม้อูเบง
ไหม น้องปรือน้องขาวน้องรีไว้เหนียวท่าไม้
ของพม่า สะพานมอญ
ลุ่มสมบ่อพลอยน้องไป
ที่สังขละบุรีนั้นสร้างเพื่อ
มัดใจไอ้
ข้ามแม่น้ำซองกาเลีย
หนุ่มต่างแด
เชื่อมการสัญจรของชาวสังขละบุรี
น ลาดยาน้องบัวกลัวเธอใจดำลอบคนไกลช้ำ
ทั้งสองฟาก ที่มีทั้งชาวไทยชาวมอญ ชาวพม่า
สีสวัสดิ์วังกะมากแฟ
ที่นี่ก็ถือว่ามีความหลากหลาย
น ผู้โลกน้องรองน้องตากยาช่างหน้าควงแขน
ของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมนะครับ ทั้งของไทยของมอญ
ทองผาภูมิคงไม่มีแฟน
พม่ากะเหรี่ยง
ใช่ไหมสาวรางสารี
ซึ่งผูกพันอยู่กันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ
แสนต่อวังดงวัง
ทัศนียภาพของสังขละบุรีถูกล้อมด้วยขุนเขา
แพรกสีแรกเห็น โดดเด่นเวียดวังสา
มีแม่น้ำซองกะเลีย ที่มีต้นกำเนิดอยู่ในประเทศพม่าไหลผ่าน
พี พงตึกสนามแร่ ลุมรังอีตองบ้องตี
เป็นวิถีริมแม่น้ำสองฝั่ง
แก่งเซียนบ้านไม้ใจดี
เชื่อมชนชาติมอญ
เทพี เสียงเลอคนส
ไทยพม่ากะเหรี่ยงไว้ด้วยกัน
วย
แม่น้ำซองกะเลียเป็นภาษามอญนะครับ แปลว่าฝั่งโน้น เป็นแม่น้ำที่แบ่งสังขละบุรีออกเป็นสองฟากนะครับ ฟากหนึ่งก็คือตัวอำเภอที่เป็นที่ตั้งของสถานที่ราชการ ที่พักโรงแรมสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น
เอราวัณดอนขมิ้นยาวเกาะโส
หมู่บ้าน ชุมชนชาวมอญที่ตั้งรกรากกันอยู่ที่นี่
ภา บ้านเก่าตรึงตรา
มานับร้อยปีแล้วนะครับ
วังสาลาน่ารักเหลือแสน
สะพานมอญแห่งนี้ก็เป็นดำริของหลวงพ่ออุตมะนะครับให้สร้างขึ้น
ด่านมาขามเตี้ยตะคำเลนรอพี่เป็นแฟนเวกระเจ้าไทยดำรามแขน
โดยใช้แรงงานของชาวมอญนะครับสร้างมาตั้งแต่ปี
หลงแดนสาวดอนเจ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ดี เพลงนี
สะพานมอญแห่งนี้ก็เคยถูกน้ำพัดพัง
้จงลอยไปกล่อมคนเหงา บทเพลงลูกทุ่งแผ่วเบา
บริเวณกลางสะพาน
กล่อมสาวเมืองกา
ขาดเป็นสองท่อนมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ญบุรี เอ่ยไม่ทั่วถึงเอวกลึงอย่างงอมนักสิ
และก็ได้รับการซ่อมแซมในเวลาต่อมา
แดนดินนางฟ้ามากมีเมืองกาญบุรี
ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของสังขละบุรี
รัก
และกาญจนบุรีเป็นอย่างมากนะครับในปัจจุบัน มีนักท่องเที่ยวมาที่นี่เป็นจำนวนมากในแต่ละปีนะครับ เมื่อแสงอาทิตย์ สาดส่อง แรงกล้าก็ทำให้ท้องของผมร้อนเผานะครับก็ขอจบ การนำเสนอ สะพานเชื่อมใจ ไทยมอญพม่าเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ